ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ดินแดนแห่งจังหวัดชุมพร ชุมพรประตูภาคใต้ ไหว้เสด็จในกรม ชมไร่กาแฟ และหาดทรายรี ดีกล้วยเล็บมือ ขึ้นชื่อรังนก อำเภอท่าแซะ พ่อตาหินช้างเรืองเดช เข้าเขตประตูภาคใต้ ไหว้เสด็จในกรม ชมถ้ำเก่าแก่ แหล่งเผยแพร่วัฒนธรรม น้ำตกงามธรรมชาติ แดนยุทธศาสตร์ สี่เก้าหนึ่ง ตำบล salui salui ดี มีพ่อตาหินช้าง กล้วยเล็บมือนางชวนกิน แดนทินปาล์มยางพารา น่าศึกษาหม่อนไหม ศูนย์รวมใจราชประชา ชาวตำบล salui ขออนุญาตนำเสนอ ความภาคภูมิใจ ประสบการณ์ เทคนิค และกลยุทธ์ในการดำเนินงาน ตามแนวคิดลมหายใจซึ่งกันและกัน ร่วมกับภาคีเครือข่าย ก่อให้เกิดผลงานแบบยั่งยืนดังต่อไปนี้ หนึ่ง รางวัลสถานที่ทำงานน่าอยู่น่าทำงานปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก สอง รางวัลการป้องกันและควบคุมโรคติดต่อ โดยการขับเคลื่อนตำบลควบคุมโรคเข้มแข็ง สาม การดูแลผู้ป่วยวัณโรคภายใต้กลยุทธ์ดอท สี่ เครือข่ายการพยาบาลร้อยเตียง ห้า โครงการบ้านสะอาด หก รางวัลคนดีศรีระบาด ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด รางวัลสถานที่ทำงานน่าอยู่น่าทำงานปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก โดยสโลแกนที่ว่า สะอาด ปลอดภัย สิ่งแวดล้อมดี มีชีวิตชีวา สถานที่ทำงานมีการจัดสิ่งแวดล้อมให้เอื้อต่อการมีสุขภาพดีของคนทำงาน รวมทั้งจัดกิจกรรมส่งเสริมสุขภาพ ให้เกิดความสุขกายสบายใจในการทำงาน รางวัลการป้องกันและการควบคุมโรคติดต่อ โดยการขับเคลื่อนตำบลควบคุมโรคเข้มแข็ง มีวิธีการดำเนินงานดังต่อไปนี้ จัดการประชุมสัมมนา บรรยาย อภิปรายแก่ภาคีเครือข่ายและผู้ที่เกี่ยวข้อง มีการจัดตั้งศูนย์ขับเคลื่อนการพัฒนาตำบลควบคุมโรคเข้มแข็ง มีการจัดทำแผนการปฏิบัติงานประจำปี มีการดำเนินงานตามแผนการปฏิบัติงาน และมีการสรุปผลงาน การรายงานผลการดำเนินงานแก่ผู้ที่เกี่ยวข้อง การดูแลผู้ป่วยวัณโรคภายใต้กลยุทธ์ดอทโดยมุ่งเน้นผู้ป่วยวัณโรคทุกรายสามารถเข้าถึงบริการการรักษาถึงแม้จะเป็นผู้ป่วยที่ไร้สิทธิ์ในระบบหลักประกันสุขภาพ ตลอดจนการมีส่วนร่วมของชุมชนในการดูแลผู้ป่วยวัณโรคซึ่งเป็นประโยชน์และส่งผลให้ประเทศชาติบรรลุเป้าหมายในการควบคุมวัณโรคได้ โครงการเครือข่ายพยาบาลร้อยเตียง ที่มาจากสถานการณ์สุขภาพในปัจจุบัน โรคที่เป็นปัญหาส่วนใหญ่มักเป็นโรคเรื้อรังที่ทำให้ผู้ป่วยต้องใช้ระยะเวลาค่อนข้างยาวนานในการรักษาพยาบาล บางรายที่ป่วยรุนแรงก็ต้องให้การรักษาพยาบาลในสถานพยาบาล ส่วนบางรายที่เป็นพอช่วยเหลือตนเองได้ก็ให้ญาติพากลับมาดูแลต่อที่บ้าน อันจะส่งผลดีหลายประการ เช่น ลดภาระค่าใช้จ่ายของญาติที่ต้องเฝ้าไข้ในโรงพยาบาล ลดภาวะการติดเชื้อเพิ่มเติมที่อาจจะเกิดขึ้นจากการนอนนานๆในโรงพยาบาล ลดปัญหาสุขภาพจิต ลดอาการซึมเศร้าที่จะทำให้ผู้ป่วยเกิดความท้อแท้ บางรายเบื่อสิ่งแวดล้อม คิดถึงบ้าน คิดถึงลูก คิดถึงหลาน และการครองเตียงในโรงพยาบาลนานๆ จะทำให้เกิดการสูญเสียค่าใช้จ่ายจำนวนมาก และทำให้เสียโอกาสในการรับบริการของผู้ป่วยรายอื่นที่มีความจำเป็นมากกว่า โครงการบ้านสะอาด กระตุ้นให้ประชาชนมีจิตสำนึกในการรักษาความสะอาด และร่วมกันปรับปรุงสภาพแวดล้อมในหมู่บ้าน ที่ตนเองพักอาศัยให้สะอาด ถูกสุขลักษณะ และเกิดความต่อเนื่อง เชิดชูเกียรติให้เป็นบ้านต้นแบบและเป็นตัวอย่างที่ดีในการดำเนินงานป้องกันควบคุมโรค และส่งเสริมสุขภาพ ซึ่งถ้าหมู่บ้านชุมชนมีความสะอาดแล้ว การเกิดโรคติดต่อต่างๆที่จะเกิดขึ้นในชุมชน ก็จะลดลงได้เป็นอย่างมาก ส่งผลให้ประชาชนมีสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรง ส่งผลให้มีภาวะเศรษฐกิจที่ดีต่อไป รางวัลคนดีศรีระบาด นายชัยยุทธชัยโย ได้รับรางวัลคนดีศรีระบาด ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เพื่อเป็นการสร้างขวัญและกำลังใจ ยกย่องเชิดชูเกียรติแก่บุคลากรที่ปฏิบัติงานด้านระบาดวิทยา โรคติดต่อ โรคไม่ติดต่อ โรคเอดส์และโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ โรคที่เกิดจากการประกอบอาชีพและสิ่งแวดล้อม และการบาดเจ็บจากอุบัติเหตุ ที่มีความเสียสละทุ่มเท มุ่งมั่น สามารถเป็นตัวอย่างที่ดีทั้งด้านความตั้งใจ ความอุตสาหะ และเป็นที่ยอมรับของผู้บังคับบัญชา ผู้ร่วมงาน ตลอดจนหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ศูนย์ขับเคลื่อนตำบลควบคุมโรคตำบลsalui ยินดีต้อนรับคณะข้าราชการและบุคลากรของกองควบคุมโรคติดต่อ สำนักอนามัยกรุงเทพมหานครทุกท่าน ที่ได้คัดเลือกตำบลsalui เป็นที่ศึกษาดูงานในเรื่องการจัดการพาหะนำโรคแบบผสมผสาน เพื่อพัฒนาศักยภาพเครือข่ายในการป้องกันควบคุมโรคไข้เลือดออกในพื้นที่กรุงเทพมหานคร ทางศูนย์ขับเคลื่อนตำบลควบคุมโรคตำบลsalui ขอนำเสนอการดำเนินงาน การจัดการพาหะนำโรคแบบผสมผสาน เพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ เป็นแนวทางในการดำเนินงาน และนำไปประยุกต์ใช้ในงานป้องกันและควบคุมโรคไข้เลือดออก ในพื้นที่กรุงเทพมหานครให้เข้มแข็งต่อไป IVM Integrate Vector Management เป็นการจัดการพาหะนำโรคแบบผสมผสาน คือกระบวนการการตัดสินใจอย่างมีเหตุผล เพื่อให้มีการใช้ทรัพยากรอย่างเหมาะสมในการควบคุมพาหะนำโรค อย่างมีประสิทธิภาพและยั่งยืน โดยการใช้ทั้งข้อบังคับและการปฏิบัติ และการมีส่วนร่วมจากทุกภาคส่วน เพื่อลดหรือหยุดยั้งการแพร่ของโรค วัตถุประสงค์ของ IVM หนึ่ง เพื่อให้ชุมชนมีส่วนร่วมต่อการควบคุมแมลงพาหะนำโรค สอง เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการควบคุมแมลงพาหะนำโรค สาม เพื่อนำมาตรการที่เหมาะสมมาผสมผสานอย่างเป็นระบบ โดยคำนึงถึงความปลอดภัยต่อคนสัตว์และสิ่งแวดล้อม สี่ เพื่อทบทวนการใช้สารเคมีอย่างสมเหตุสมผล Integrate Vector Management เป็นการเลือกวิธีการควบคุมแมลง อยู่บนพื้นฐานความรู้ทางด้านชีววิทยาของพาหะนำโรค การแพร่ของโรคและอัตราป่วย เป็นการควบคุมมักใช้หลายวิธีการที่ดำเนินการร่วมกัน เป็นการดำเนินการร่วมกันระหว่างหน่วยงานสาธารณสุข หน่วยงานส่วนท้องถิ่น องค์กรสาธารณะและผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย เป็นการได้รับความร่วมมือจากชุมชนและผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย เป็นการดำเนินการภายใต้กฎหมายและระเบียบข้อบังคับ เป็นการใช้สารเคมีในการกำจัดแมลงอย่างสมเหตุสมผล เป็นการทำงานที่มีระบบการบริหารจัดการที่ดี ประโยชน์จากการทำ IVM หนึ่ง ประสิทธิภาพการควบคุมแมลงพาหะนำโรคเพิ่มขึ้น สอง ประชาชนและสิ่งมีชีวิตที่มีประโยชน์ปลอดภัย สาม ผลกระทบจากการใช้สารเคมีต่อสิ่งแวดล้อมน้อย มีการใช้ภูมิปัญญาท้องถิ่นเข้ามาร่วมในการแก้ไขปัญหา สี่ ชุมชนเกิดความร่วมมือและตระหนักต่อการควบคุมแมลงนำโรค จากการถอดบทเรียน IVM เรื่องโรคไข้เลือดออกของตำบลsalui ตามแนวทางการพัฒนาอำเภอควบคุมโรคเข้มแข็ง ด้วยตัวชี้วัดดังต่อไปนี้ หนึ่ง ด้านความร่วมมือจากภาคส่วนต่างๆ สอง การวิเคราะห์ปัญหาและสถานการณ์ สาม การวางแผนและการดำเนินการ สี่ การระดมทรัพยากรและความร่วมมือจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับองค์กรหรือชุมชนเพื่อควบคุมโรคไข้เลือดออก ห้า การประเมินผลการป้องกันและควบคุมโรคไข้เลือดออก ในด้านความร่วมมือจากภาคส่วนต่างๆ มีคณะกรรมการที่มาจากภาคส่วนต่างๆ โดยแต่งตั้งคณะทำงาน ฝ่ายปฏิบัติการ ทีมเฝ้าระวังสอบสวนเคลื่อนที่เร็วในตำบลsalui และมีการประเมินความเสี่ยงในพื้นที่ เช่น พื้นที่ป่วยซ้ำซาก อัตราป่วยไข้เลือดออกณปัจจุบัน เปรียบเทียบกับค่ามัธยฐานย้อนหลัง ห้า ปี การเคลื่อนย้ายประชากร ความหนาแน่นของประชากรต่อพื้นที่ มีการประชุมที่เกี่ยวข้องกับงานควบคุมโรคไข้เลือดออก ด้านการวิเคราะห์ปัญหาและสถานการณ์ มีการวิเคราะห์สถานการณ์โรคไข้เลือดออก มีการวิเคราะห์พาหะนำโรคและการควบคุม มีการวิเคราะห์ความพร้อมต่อการควบคุมโรคไข้เลือดออก ด้านการวางแผนและดำเนินการ ประกอบด้วยพื้นที่เป้าหมาย วิธีการดำเนินการ ความถี่ ผู้ดำเนินการ ผู้สนับสนุน สิ่งสนับสนุน วิธีการประเมินผล ผู้ประเมินผล และความถี่ของการประเมินผล มีการวางแผนการจัดการพาหะนำโรคแบบผสมผสาน มีการดำเนินการการจัดการพาหะนำโรคแบบผสมผสาน ด้านการระดมทรัพยากรและความร่วมมือจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับองค์กรหรือชุมชนเพื่อควบคุมโรคไข้เลือดออก มีการรายงานการระดมทรัพยากร มีรายงานความร่วมมือจากหน่วยงานต่างๆ ด้านการประเมินผลการป้องกันควบคุมโรคไข้เลือดออก มีการประเมินขั้นตอนการดำเนินการ ประเมินมาตรฐานการดำเนินการควบคุมโรคไข้เลือดออก ได้แก่ความถูกต้อง ความครบถ้วน ความทันเวลา หนึ่ง ด้านการควบคุมการระบาด มีความทันเวลาของการได้รับแจ้ง เมื่อมีผู้ป่วยโรคไข้เลือดออก ความครบถ้วนของการสอบสวนผู้ป่วย Index Case หรือผู้ป่วยรายแรกของทุกเหตุการณ์ในระดับหมู่บ้าน สอง ด้านการควบคุมแมลงพาหะนำโรค มีความพร้อมของทีมควบคุมโรคระดับตำบล มีความทันเวลาในการควบคุมแหล่งแพร่โรค ความครอบคลุมในการควบคุมแหล่งแพร่โรค ด้านประเมินผลลัพธ์การควบคุมพาหะ Output มีการประเมินดัชนีลูกน้ำยุงลายในชุมชน โรงพยาบาล โรงเรียน ศูนย์เด็กเล็ก วัด มัสยิด ด้วยค่า เอช ไอ ซี ไอ ด้านการประเมินผลกระทบต่อการลดโรค หรือ Impact ค่าอัตราป่วยด้วยโรคไข้เลือดออกลดลงจากปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก จากการดำเนินงานที่ผ่านมา พบปัญหาในการดำเนินงานดังต่อไปนี้ หนึ่ง ความรวดเร็วและครบถ้วนของการควบคุมโรคในพื้นที่ก่อนเกิดการแพร่ระบาด สอง ความถูกต้องน่าเชื่อถือของข้อมูลข่าวสารโรคไข้เลือดออก ซึ่งนำไปสู่การพยากรณ์โรค การควบคุมการเกิดโรค และการแพร่ระบาดของโรคที่มีประสิทธิภาพต่อไป